นี่แหละ ผมจะต้องหาโอกาสจูบพี่ให้ได้
ถ้าเจอกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการคำนวณแบบปฐมภูมิ แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมา คำนวณตามสูตรนี้ แล้วก็ ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่ครับ
จำสูตรนี้ได้ยังที่ไฮไลท์ไว้เนี่ย สำคัญมากนะอันเนี้ย
ยังจำไม่ได้เลยครับ พี่ช่วยสอนผมใหม่นะ
เอาใหม่ตั้งแต่ต้น คือถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้ ให้หาค่านี้ก่อนถูกไหม
ครับ
แล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาคำนวณสูตรนี้ต่อแล้วก็เอาค่าสองค่านี้ มารวม เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขอโทษด้วยนะพี่ คือ ผมมองมันเลขมันไม่ชัดอะ
มองไม่ชัดก็บอกดีไม่เห็นต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้เลย พักก่อนเดี๋ยวค่อยมาสอนต่อ
แผนนี้ไม่ได้ผล งั้นคงต้องแผนสอง
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ต้น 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 หายใจก็ปกติดีนี่ อยากขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เดินขึ้นมาเองแล้วกัน
โถเว้ย